นี่ครับบ่าวพงเกษตรหันษาครับ ได้ถึง20ตัวแล้วมั้งลุง
ได้อยู่
โอ้นี่ครับเก็บปู กำลังสวยเนาะ ปูนาครับ อยู่กับปูนากับธรรมชาติ
อยากไหมอยากทำหล่นบ่
ทำล้นเนาะน่าจะอร่อยเนาะ
โอ้หล่นใส่มะละกอ
ล้นใส่มะละกอใส่น้ำข้นๆหน่อยเนาะ
ใส่ข้นๆมา ข้าวร้อนๆ แต่ต้องเป็น ไว้ พอกันนานๆจะได้หุงข้าวให้กินเดี๋ยวจะย่างไก่บ้านกินกัน
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ลุง ทุกวันลุงเหนื่อยๆมาลุงก็ แม่บ้านเขาจะถามป้าจะกิน เหล้าไหม แต่เขาก็จะไปซื้อเหล้ามา ล้มหนึ่งถ้าลุงกินคนเดียว
โอ้ อ๋อ
ไม่เคยเกินโซดา2 ขวด เก็บไว้คืน
<laughs> อ๋อ
คือเขากินแค่เหนื่อยไง
อ๋อกินแก้เหนื่อยเนาะ
ใช่
ครับผม
เราอยากกินให้มัน ตามอร่อยปากมันไม่ได้หรอก
ตามใจปากไม่ได้เนาะ
ถ้าตามใจปากก็ลำบาก เราทีหลัง
หาจับปูครับ ทำแต่อะไรนะทำแต่พอกิน
กินแต่พอคำทำแต่พอแรง
อ๋อกินแต่พอคำทำแต่พอแรง
ใช่
โอ้นี่บ้านนี้ก็สวยดีเนาะ มีบรรยากาศ
นี่บ้านของเกษตรจะ บ้านในหมู่บ้านเขาใหญ่พวกเขา
อ๋อ
เป็นพวกข้าราชการเกษียณ
อ๋อ
ราชการเขาก็อยู่เกษตรจังหวัด
นี่ครับบรรยากาศครับ สวยๆนะครับบ้านสวยๆ
พวกนี้คือเรียกคนมีบุญ
อ๋อ
เขามีมรดกตั้งแต่พ่อแม่เขาทำไว้ให้ แล้วเขาก็มาหาเอาเพิ่มอีก
อ๋อ เขาก็สานต่อได้เลยเนาะ
ใช่
ก็เราก็ต้องหาเอาเอง
แต่เราก็ภูมิใจนะ
แต่เราก็ภูมิใจครับ
พ่อแม่ให้มาแล้วอย่าบอกพ่อแม่ไม่ได้ให้มรดกพ่อแม่ให้สองมือสองขา ให้การศึกษาที่อยู่มันเหลือที่อยู่เราจะไขว่คว้าอะไรมั่งล่ะ
ครับผม
สมองไว้ทำอะไรสมองไปคิดแต่เรื่องอย่างอื่นไม่พัฒนามันก็อยู่ไม่ได้
<chuckles> ครับ ครับหาจับปูนะครับ หลังฝนตก
ลุงเล่นการเมืองท้องถิ่นไม่เป็นไม่ได้
อ๋อ
แต่มีคนอยากมาหา
ครับผม
เพราะลุง ปากหมาเกิน
<chuckles>
ลุงว่าใครว่าตรงๆ
อ๋อ
ว่าคุณเสนอตัวมาแล้วแล้วคุณ ไม่ทำให้กับพื้นที่ให้กับชาวบ้านคุณจะกินแต่อย่างเดียวคุณอย่ามาเลย
อ๋อครับผม
ถ้าคุณจะกินคุณก็ต้องให้ชาวบ้านได้กินด้วย
อืม มาทำมาทำ
นี่
ทำเพื่อส่วนรวมเนาะ
ทำเพื่อส่วนรวม เมื่อคุณกินของส่วนรวมให้ส่วนรวมได้กินด้วย
ครับผม
คุณจะคิดว่า ว่านี่มันฉลาด หรือมันโง่
<chuckles>
เขาฉลาดแต่บางทีคนเขามี เขาไม่แสดงออกก็เยอะ
ครับผม
ก็เหมือนบ้านเมืองเราทุกวันเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากติใครหรอก มันคงจะถึงกรรมวาระของประเทศเราอะ
อืม
ทหารต้องมีรักษาป้องกันเขตแดนเอาทหารมาบริหารบ้านเมืองมันไม่ได้
<chuckles>
เขาไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้ด้วย
ครับผม เจอยังลุง
อย่างพ่อลุงจับช่วยหนึ่งแล้วตะรู้ใหม่ๆมันทำเยอะ
อืม เจอแล้วบ่
เจอแล้วค่ะ
โอ้เจออีกแล้วครับหนึ่งตัวครับ เจออีกแล้วเดินไปเรื่อยก็เจอครับ อืม
หน้ากลาง
ครับ อืมปูนาครับผมสวยๆใส่ ตำ ตำลาวเนาะลุงเนาะ
ตำลาวตำหยังเขาก็ใส่ปูนู่น
อืม
อีกตัวหนึ่งในน้ำ
โอ้เนี่ยกำลังเดินครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อืม
จับต้องจับให้กำให้แน่น
อ๋อวิธีจับมันเนาะ
ถ้าไม่แน่นมันจะหนีบเรา
อืม ธรรมชาติยังอยู่กับเราเราต้องรักษาธรรมชาติเนาะ
ใช่ใช่
ธรรมชาติก็จะเลี้ยงเราไปอย่างนี้ตลอดถ้าเราไม่ทำร้ายมันเนาะ
ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างตื่นนอนมายังเห็นต้นไม้เขียวขจี
ครับ
เปิดลมรับลมรับอะไรก็อยู่ดีอ่ะ
อืม
ได้เปิดไปมองไปไหนเห็นแต่ตึก
<chuckles> ปลาวิ่ง
ปลา
ปลาเล็กปลาน้อย
เมื่อคืนลุงว่าจะไอ้นี่เหมือนกัน ว่าจะไอ้ จับ ปลาลูกปลาดุกอะ
อ๋อ
กำลังทำอ่อมพอดีเลย
อืม ครับบ้านหลังนั้นสวยนะครับ สวยดี บรรยากาศ ท้องทุ่งนา สวยๆอยู่กับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเลี้ยงเราเราก็ดูแลธรรมชาติไป
ธรรมชาติเขา ไม่ต้องมีใครมาหว่านฟงหว่านปุ๋ยนะ
อืม
เขาอยู่ของเขาได้
อืม
แต่พวกคนเราเนี่ยต้องปรุงแต่งต้องกินอาหารเสริม สมัยแต่ก่อน คนแก่อายุยืนมาก
ครับผม
ท่านดูดยาเส้นใบจากนะตัวนั้นลุง
นั่นตัวหนึ่งไว้ลุงนะ ตายไหม
ตาย นี่อีกตัวหนึ่งเป็นอยู่
อ๋อนี่ตัวหนึ่ง เดินละปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม
ในน้ำเขาจะไวมาก
อืม
โอ้ กลางคืนถ้าคนไม่กลัวมา
อ๋อ
ใส่บูทมาน่ะมีอะไรหรอก ลุงตกกลางคืนลุงก็ไปส่องเห็ด
อ๋อสองเห็ดที่ไหนครับ
ในป่า
อ๋อกิโลเท่าไหร่เห็ดเดี๋ยวนี้ครับ
เห็ด งกโล300เห็ดโคนก็350
โอ้
400
อืม เห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดโคนนะบ่
นั่นแหละ เห็ดปวกเล่าน่ะนะเห็ดโคน
อ๋อเห็ดปวกเฮานี่เนาะ เห็ดปวกเฮานี่แหละโลละ350เห็ดละโงกไอ้สีเหลืองๆเนาะเห็ดละโงกเนาะ
สีขาวกับเห็ดละโงกละโงกเหลืองละโงกขาวมีสองชนิด
อืม อ๋อ ธรรมชาติก็สวยเนาะ
คนไม่เคยเดินเนี่ยตามลุงเดินแล้วเหนื่อย
อืม <laughs> ลุงก็เดินไปเรื่อยบ่
ลุง มันเป็นไงหนึ่งเดินแล้วมันมีสมาธิด้วย
อ๋อครับผม
นะเก็บผักก่อน
อืม น้ำลึกอยู่นะลุงเนาะ
เล็ก
เดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อยก่อน อืม โอ้แต่ตรงนี้ลึกลึกมันไม่มันจะเห็นบ่ลุง
เห็นลูก
อ๋อ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาจับ เจ้าของเขาไม่ว่าแล้วมั้งเนาะ
ไม่
อ๋อครับ อืม
เขายิ่งจะดีใจให้เรามาจับปูให้เขาเนี่ย
อ๋อมันกินข้าวเขาบ่ นี่ครับธรรมชาติ ธรรมชาติเลี้ยงเราเราเลี้ยงธรรมชาติครับผม นี่ครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวพงเกษตรหันษาด้วยนะครับ ก็จะพา ดูธรรมชาติที่สวยพาดูในเรื่องของ หาอยู่หากินการทำเกษตรนะครับ นี่ครับหาอยู่หากินแบบธรรมชาติ นะครับก็รณรงค์ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ในเรื่องของการทำเกษตรนะครับ เพื่อจะได้รักษา ธรรมชาติให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เพื่อให้รักษาธรรมชาติ อยู่กับลูกกับหลานนะครับ สืบต่อไปนะครับ เราก็จะได้จับปูให้ลูกให้หลานดู นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวพงเกษตรหันษาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ